สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการชาร์จนะครับอ่าสมมติว่าศัตรูอยู่ฝั่งกำแพงฝั่งโน้นนะเราเล็งเป้าไว้ตรงกำแพงแล้วก็ยิงก่อนเลยนะก่อนที่จะถึงตัวเขาพอยิงเสร็จแล้วเราก็วกกลับมานะครับ หมายถึงยิงแล้วกลับมานะฝั่งนี้นะหมายถึงยิงแล้วก็ถอย กลับมานะครับเพื่อที่จะให้โดนเขาและเราไม่โดนยิงครับเอาใหม่ลองอีกครั้งนะฮะ ยิงตรงเล็งตรงกำแพงแล้วก็ยิงก่อนเลยก่อนที่จะถึงก่อนที่จะถึงตัวเขาก่อนที่จะเห็นตัวเขานะยิงแล้วก็วกกลับนะฮะ ทำแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับวันนี้ลองน้ำบินครับ โอเคลงมาได้ชุดเกราะได้อ่ายูซี่นะครับและมีแถมปืน airdrop อีกนะครับ อ่ามาเขายิงกันอยู่ข้างในนะครับเราไปแจมเขาด้วยนะครับเก็บตกเขานะครับผม นี่ไงการเก็บตกได้สองคิวฟรีๆครับโดยไม่ต้องทำอะไรเลยครับใช้จมูกใช้ปืนใช้นิ้วก้อยอย่างเดียวครับยิงเข้าไปก็ได้แล้วครับ นี่ครับเจอบอทยิงบอทครับเจอคนยิงคนครับตอนนี้หิวครับ ได้บอทก็เอาบอทก่อนเลยครับได้ไปอีกหนึ่งคิวครับ มีเสียงยิงครับเราก็วิ่งมาครับ รู้สึกจะมีเสียงเท้านะครับเราก็ดูก่อนครับว่าเขาอยู่ตรงไหนครับ โอ้โหเดินเมยครับเดินเมยอย่างนี้ไม่รอดครับใช้กระสุนลูกเล็กเสยไปตรงหัวครับลงไปเลยครับนอนหมอบคุยกับรากมะม่วงไปหนึ่งตัวครับ ยังมียิงกันอยู่นะครับฝั่งนู้นครับเราวิ่งไปดูก่อนนะว่าเขาเล่นอะไรกันอยู่ครับ โอ้โหเอ้าไม่เจอครับ โอ้โหอยู่ อยู่กลางน้ำนะอยู่กลางน้ำเราก็ไม่เว้นนะยิงหมดเลยครับ ยิงไปอีกตัวนึงครับ อ่าตัวนี้ซ้ำนะครับวิ่งไม่ อ่าตัวนี้ไม่ซ้ำแต่ยิงเลยครับน็อกไป อืมซ้ำไปแต่ไม่ ไม่ไม่ตายเลยนะ เอาเรียบร้อยไปนะ โหดไปใหม่ อือหือเอาสกาเอลเซลไปทุกที่นะฮะยิงไปเลย ซ้ำด้วย เอ็ม โฟร์ นะครับแต่ไม่ตาย อีกทีไม่เหลือครับ แบบนี้ต้องเก็บของนะครับ มีให้เก็บแค่นี้ก็เก็บแค่นี้แล้วครับ ยังมีเสียงยิงอยู่ฝั่งนี้นะครับรู้สึกจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับเราก็วิ่งไปเลยไม่รีรอนะครับ ใช้สปีด นี่ไงฮะ ยิงทั้งตรงยิงทั้งเอียงนะน็อกไปตัวตายไปเลยนะตัวนี้ฮะ ยังมีเสียงยิงอยู่นะเราวิ่งไปก่อนนะ อือหือยิงไปน็อกตัวครับ ได้ยินเสียงยิงแต่ว่าวิ่งไปน็อกไปซ้ำเลย อือหือไม่เหลือครับตัวที่น็อกได้ซ้ำนี่ไม่เหลือเลยนะ แถวนี้ยังมีนะฮะความรู้สึกมันบอกครับมีเซนส์ฮะ วิ่งไปนะ ซิกแซกไปก่อนเก็บของไว้นิด โหมีลูก อี เค เก็บเปลี่ยนปืนหน่อยหนึ่งเผื่อมีลูกกระสุนเพิ่ม ได้มาแล้วได้มาแล้วครับ ต้องมีสิครับได้ยินเสียงอยู่ตะกี้ อยู่ไหน นั่นไง อือหือเอียงยิงไปเรียบร้อยครับแหมจะโดนหัวโดนตัวไม่รู้แต่ล่วงครับตัวนี้ ได้ไปอีกหนึ่งคิวครับมามานี่ต่ออีกนะฮะ อยู่ในบ้านนี้นะ รู้สึกว่ามีเซนส์ว่าจะมีนะบ้านนี้จะมีคนนะ ได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงเท้านะตะกี้นั่นเห็นแล้วแวบๆแวบๆแวบๆนี่ไงอยู่นี่ฮะ แบบนี้ต้องหย่อนระเบิดแล้วฮะ แต่เขาแอบอยู่เขาไม่เข้ามาเห็นปลายปืนแวบๆอยู่ขวามือน่ะเอาระเบิดไปกินก่อน เอาระเบิดปิงปองไปหย่อนไปนะฟึบ ว่าไง โอ้โหก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ยระเบิดแหมเอาไปอีกหนึ่งคิวครับรู้สึกว่าตรงนี้จะมีอีกนะ ตัวนี้น่าจะเป็นบอทฮะบอทหรือคนไม่แน่ใจแต่ก็ที่แน่ใจก็คือลูกกระสุน เอ เค ไปเจาะหัวกะโหลกเขาเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ได้ไปอีกหนึ่งคิวครับอาศัยลูก เอ เค ไปนะครับ มาทีนี้เราก็มาต่อนะครับ เราต้องก็หิวหน่อยนึง นะหิวเก็บกระเป๋า เสร็จแล้วยิง airdrop เลยเอาเอาของ airdrop หน่อยนะ อ่ะ โอ้ทีนี้ก็มันจะมีเอ่อ อักนะครับแล้วก็มีปืนอันนี้ อ่ะมาต่อมาที่ นี่นะฮะ สะพานรู้สึกว่าข้างหน้าจะมีรถนะ จะมีรถดักอยู่นะฮะ อืม เราต้องค่อยๆวิ่งไป ตรงสะพานดักนะฮะโดนยิงมาสองดอกสามดอกนะฮะ แม่เหมือนกับวันเลนไทน์เลยให้มาดอกสองดอกครับ ดักสะพานไม่ว่าดักบนบ้านนะครับชอบดักกันจังครับ แม่ถ้าบอดดักอย่างนี้นะจะยิงให้ร่วงหมดเลยแต่นี่เสียดายเป็นคนนะไม่กล้าออกไปนะ ปาระเบิดฟันมานะ ปาระเบิดฟันมาฮะฟันฟุ้งเลยแหม โอ้โหแม่นในหมอนี่ยิงร่วงหมดเลยนะฮะใครผ่านมาทางนี้มันยิงร่วงหมดเลยเหลือแต่เรานะที่มันยังไม่ยิงร่วงอยู่ปาระเบิดไปก่อน วึบพึ่มเป็นไง โอ้โหไม่โดนระเบิดไปก็ไม่โดนนะ ทำไงกินยาน้ำก่อนดีฮะกินยาน้ำแก้เครียดนะ เอาวงบีบมาแล้วฮะทีนี้ เรื่องของเรื่องวงบีบแต่ยาเราเยอะครับเติมยาหน่อยแต่ขึ้นไปก็เกรงใจเขาอยู่ครับ ชาร์จเลยไม่ชาร์จเลย อือหือลีลามันเยอะครับดักตั้งนานนะจนวงบีบสุดท้ายมันเจอเรา ยิงไปสอยหน้า ถึงคางไปเรียบร้อยครับหงายเหงือกหงายคางเลยฮะทีนี้ หงายทั้งฟันเลยฮะเรียบร้อยไป ไปต่อนะฮะอืมโอ้โหขี่บักกี้แหม่ซิ่งจังเลยครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ซิ่งไม่ได้บงมันจะบีบแล้วครับ แบบนี้ต้องซิ่งอย่างเดียวแล้วครับ หาเข้าวงแล้วเติมยาสักหน่อยครับทีนี้ ไม่ได้ไม่ได้วงบีบอย่างนี้เลือดก็อยู่อย่างนี้นี่ต้องเติมยาแล้ว ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ ฉีดวัคซีนก่อนชึบ อ่ะเติมยาทีนี้ยาน้ำก็หมดด้วย ทีนี้ต้องไปต่อนะแวบๆเหมือนกับจะมีคนหรือเปล่านี่นั่นวิ่งอยู่นั่นน่ะจะคนหรือบอทไม่รู้ต้องยิงก่อนแล้วตอนนี้ ร่วงครับทีนี้ ใช้ไม้สอยมะม่วงร่วงหมดแล้วครับทีนี้ฮะ อ่ะดูดูก่อนมีอะไรบ้างมียาน้ำไหมเก็บของสักหน่อยไหมเอาสักหน่อยนะ โอเคได้ยาน้ำมาขวดหนึ่งก็ยังดีแหละฮะ กำขี้ดีกว่ากำตดนะฮะ เอาไปหนึ่งขวดครับ เติมสักหน่อยไหม น่าจะเติมอยากเติมสักหน่อยไม่มีเลือดมันไม่เต็มนะขอเติมยาน้ำสักหน่อย กินเพื่อความบันเทิงนะฮะ อย่าคิดมากนะฮะ ไปขึ้นบักกี้ไปต่อเลย หาบอดหน่อยนะ วิ่งมานะ มีเสียงยิงอยู่ฝั่งโน้นนะ นั่นไงแวบๆอยู่ข้างหน้าไง จอดเลยทีนี้ ยิงเลยโอ้โหวิ่งเล่นอยู่กลางทุ่งทุ่งสนามหญ้านะ แบบนี้ไม่รอดนะฮะ วิ่งโม้อีกตัวนึงโอ้โหวิ่งโม้อีกตัวเรียบร้อยไปนะ โอ้โห เก็บของสักหน่อยเผื่อมียาน้ำ ไม่เอาไปสิบเจ็ดคิวนะ น่าวิ่งบนนี่มีมีมียิง โอ้โหแหม่ก็หมอเป็นเหมือนกันนี่นะ โอ้โหเรียบร้อยไปนะ อือหือ โดนแต่ไม่เจ็บ อือหือโคตรฟุกเลยวะ แม่นี่ เจอบอทลายเกมนี่มันโคตรฟุกเลยน่าจะบอทแล้วแหละไม่มีใครหรอกถ้าคนแล้ว พอได้ยิงกันแหละเก็บของนะ โอ้โหได้ยาน้ำมานะเหลืออีกตัวหนึ่ง ขับรถชนได้ขับรถชนเลยนี่แบบนี้นี่เลี้ยงตัวไม่กลัวหรอกไง เขาว่าไม่กลัวหรอกนะเราอะกลัวเขานี่ เติมยาน้ำหน่อยกินเพื่อเป็นกระใสนะ จะกินเยอะ กินเยอะแรงเยอะแรงเยอะก็โม้เยอะอีกเอาไปไปขึ้นรถ ขับ buggy นะเสียงก็ดังด้วย buggy นี่แหม ไม่มีรถอื่นขับต้องขับ buggy ไปก่อนเจอนี่ชนเลยนะอย่าให้เจอนะ อยู่ไหนนี่หามองหาอยู่นี่ อยู่ตรงไหนนี่มองหาอยู่นี่ ขับเวียนๆวนๆดู เรื่องนี้คอยบอก เรื่องขับรถนี่ ไปคนเดียวนี่ได้อยู่ไปสองคนสามคนพาเพื่อนไปตายนี่ นั่นไงแวบๆอยู่อย่างนี้ต้องจอดแล้วก็ยิงมันเลย โดนให้มันตีนไอ้เป็นเท้าก็ยังดีขอสักทีแต่ว่ายิงสักหน่อยนึงมันอยู่ตรงไหนนี่ขอดีๆหน่อยหน่อยดิ มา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 เหลือสุดท้ายแล้ว อยู่ไหนนี่เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ไม่กล้าออกเท่าไหร่ก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยเราก็เล่นไม่ค่อยเก่ง เฮ้ยเรียบร้อยไปครับผม ได้ไปยี่สิบคิวครับ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม